ใครเป็นบ้างที่ไลฟ์สดแล้วไม่ได้ทำภาพหน้าปก ไม่มีภาพหน้าปกสวยๆ พอเวลาไลฟ์สดแล้วอ้าปากค้างบ้าง สายตามองไปทางนี้บ้าง สายตามองไปทางนั้นบ้างนะคะ วันนี้ครูยุ้ยได้เจอประสบการณ์กับตัวเองนะคะ แล้วก็คิดหาวิธีค่ะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ iPad นะคะ เข้าไปที่จุด 3 จุดแก้ไขก็ไม่ได้นะคะ จะต้องไปแก้ไขที่หลังบ้านก็คือโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็
หน้าตามัน อ้าปากนะคะ มันไม่มีภาพหน้าปกนะคะ เนื่องจากว่าครูยุ้ยไลฟ์สดแล้วก็ไม่ได้ใส่ภาพหน้าปกนะคะ ทีนี้ครูยุ้ยลองมา test แล้วนะคะ ใช้มือถือหรือใช้ iPad นะคะ แก้ไขไม่ได้นะคะ ปกติเราจะเข้าไปที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วก็แก้ไขโพสต์นะคะ แต่มันเห็นไหมหน้าตาครูยุ้ยยังอมปากอยู่เลยนะคะ ก็คือ ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ เราจะต้องแก้ไขด้วยโน้ตบุ๊กเท่านั้น เดี๋ยว เรามาที่โน้ตบุ๊กเราแล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Facebook Page ของทุกคนนะคะ แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วก็ใช้คำว่าแก้ไขโพสต์ปกติมือถือหรือ iPad มันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะทุกคน ครูยุ้ยลองมาแล้วนะคะ ด้วยที่แบบดูหน้าตาคลิปวิดีโอของครูยุ้ยดิคะมันไม่โอเคเลยนะคะ ครูยุ้ยก็มาใช้คำว่าตัวเลือกนะคะ แล้วก็มาคำตัวนี้นะคะ อัปโหลด ภาษาอังกฤษนะก็คืออัปโหลดรูปภาพนะคะทุกคน ตึ๊กนะคะ แล้วก็จะมาเลือกรูปที่ครูยุ้ยทำไว้นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ เลขรหัส 122แล้วก็เปิด นี่ค่ะ คือครูยุ้ยเลือกรูปนี้แล้วนะคะเลือกรูปแล้ว อันนี้ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ จากคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้คือทดสอบนะคะ แบบย่อแล้วก็บันทึกไปเลยค่ะ แล้วก็บันทึกนะคะ มันก็จะมาแบบนี้นะคะ การสร้างจินตนาการแบบง่ายๆให้สำเร็จที่เรียกว่า manifest นะคะ ตึงครูยุ้ยก็จะมีภาพหน้าปกสวยๆ เหมือนกับคนอื่นแล้วค่ะ